อ่ะตอนนี้เรายังอยู่ที่ emsphere นะจ๊ะ ชั้นหกเขาโชว์รถ ไม่รู้โชว์กี่วัน รีบมาดูกันนะ เมื่อกี้เดินขึ้นมา มีน้องน้องนักศึกษาสองคน เดินขึ้นเดินลง มาอยู่ชั้นห้าก็ลงไปละ ผมก็ ชั้นบนมีอะไร เดินขึ้นไปดูหน่อย โอ้โหเข้าเข้าทางเลยครับ นะ เข้าทางเลย นะ รถของ รถของทาง เจ้าของ เดอะมอลล์ป่ะ โหนี่จอดไว้ที่บ้านนี่ จอดไว้ที่บ้านนี่แบบ โอ้ไม่ใช่หรอกนี่ก็น่าจะเป็นรถแบบ ดูดูใน กลุ่มอะแล้วก็ดึงมามาคันไหนสวยๆเขาคงดึงมาเช่ามานะแต่ของเดอะมอลล์ก็น่าจะมีนะ เขาก็มีตังค์นะ <laughs> เขาน่าจะสะสมไว้ หน่อยๆนะ ใช่ไหม แจ่มมากเลยครับ ก็มีให้ดูทั้ง emsphere แล้วก็ Motor Expo นะ Motor Expo น่าจะหมดละ น่าจะหมดอีกสัก สามสี่ วัน นะ แต่ที่นี่น่าจะอยู่สักพักอะ เพราะว่ามันไม่มีวัน ไม่มีวัน ending เลยอะ ยังไม่ขึ้นวัน ending เลย เนี่ย Eternal Treasure Motor Show Classic จี เอ็ม อันนี้อายุมากกว่าผมอีกนะหนึ่งเก้าห้าสี่ สุดๆ นะครับ หมดแล้ว ไปละ